มาทำคั่วไก่แสนอร่อยกันจ้า เริ่มแรกเราก็เปิดแก๊สอันนี้ต้องใช้ไฟแรงนะ ตั้งกระทะลงไปแล้วก็ใส่น้ำมันหมู รอจนน้ำมันร้อนจากนั้นเนี่ยใส่ไก่หมักลงไป ผัดผัดผัดให้พอสีสวยจากนั้นตักขึ้นพักไว้ เทน้ำมันออกจากกระทะแล้วก็ใส่เส้นใหญ่ลงไป ผัดผัดผัดให้หอม ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ระหว่างผัดเนี่ยเราก็เติมน้ำมันหมูลงไปเรื่อยๆเลยนะ เส้นของเราเนี่ยจะได้กรอบมากขึ้น ใส่ไก่ที่ทอดแล้วหมึกกรอบแล้วก็ตอกไข่ลงไป ใช้ตะหลิวยียีไข่ให้เคลือบเส้นให้ทั่วเลย เติมน้ำมันลงไปเพื่อให้เส้นของเราเนี่ยกรอบนอกนุ่มในมากยิ่งขึ้น ปิดท้ายด้วยต้นหอมซอย แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า นอกจากคั่วไก่แล้วยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวไทยอร่อยๆจากหนังสือเล่มนี้อีกเยอะแยะเลย กดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดแสงแดดได้เลยนะคะ